สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พบกับอ้ายแสน ชาแนล คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้อ้ายแสนก็สิพาพี่น้องมากินแจ่วฮ้อนพี่น้อง แจ่วฮ้อนก็มีหลายแนวหลายอย่างอยู่พี่น้อง มีไอ้เนื้อครับ ทั้งหอยทั้งกุ้งพี่น้อง หลายอันหลายอย่าง ทั้งผัก น้ำจิ้มซื้อมาแต่ร้านพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ มาแซ่บๆ นำอ้ายแสนนะครับพี่น้อง มาเนี่ย แซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง เสียงขออภัยนิดเด้อพี่น้อง เสียงรถเสียงนั่นหลาย บ้านติดถนนพี่น้อง ติดหนทาง เสียงรถเสียงหยังก็ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ ลูกหลานก็หลาย เสียงเด็กน้อยก็หลายอยู่พี่น้อง โอ้ยนะ หม้อใหญ่เลยพี่น้อง มาแซ่บเด้อ เนื้อปลาเหมือนกันนะครับ กุ้งพี่น้อง หม้อใหญ่เลย น้ำจิ้ม โอ้ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนรสเด็ดเลยพี่น้อง แซ่บๆ กันเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง กุ้ง มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำอ้ายแสนครับ บัดนี้ มันฮ้อน นั่นบ่ได้พี่น้อง โอ้ เด็ดๆ เลยแจ่วฮ้อน หอมหุยเลย ไอหุยเลยพี่น้องแบบ ไอหุยแซ่บครับ น้ำจิ้มมันแซ่บครับ มาท่อนั้นทางแซ่บพี่น้อง แซ่บคักหลายแบบ แซ่บแซ่บพี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ด ฝีมือเนาะ ปูอัดพี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ด ใส่มือเนาะ บ่ถนัด หอมมือพี่น้อง แซ่บครับ หอมมือเลย หอม ขออนุญาตเป่าเลยครับ หอมมาก หอยแครงพี่น้อง ลวกสุกบ่ หัวน้อยโพดครับ หอยแครง หอยแครงเห็นบ่พี่น้อง โอ้ หัวน้อยโพด กุ้งกันพี่น้อง กุ้งพี่น้อง แซ่บ ผัก เนี่ย ฮ้อน มันฮ้อน เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ด แซ่บหลาย โอ้ น้ำจิ้มมันแซ่บนี่จ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน โอ้ ฮ้อนพี่น้อง นะ กุ้ง ฮ้อนกุ้ง มันสุก หม้อใหญ่เลยพี่น้อง เนื้อก็หลาย กินผู้เดียวบ่เบิดดอก หอยแครงก็หัวมีแต่หัวใหญ่ๆ แซ่บหลาย โอ้ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง กะคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะอ้ายแสนก็ขอฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์กดแชร์อ้ายแสนเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้ก็อ้ายแสนก็ขอลาส่ำนี้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ